สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์การทำวีซ่าแต่งงานที่ตุรกีนะคะ ตัวนี้สามารถรับการ์ดได้ภายใน เจ็ด วันนะคะ แต่ว่าอันดับแรกเราต้องไปยื่น จองคิวออนไลน์ทางเว็บไซต์ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะ ให้กรอกเฉพาะตัวที่เป็น ตัวสีแดงๆเป็นดอกดอกจันนะคะ ตัวที่ไม่ดอกจันไม่ต้องกรอกก็ได้นะคะ เพราะว่า เรากรอกเฉพาะดอกจัน หรือบางคน อาจจะกรอกก็ได้ไม่มีปัญหานะคะ แล้วก็ใช้รูปถ่าย ห้า ใบเนาะ พื้นหลังสีขาวบอกทางร้านเลยนะคะ แล้ว ถ้าเราอยากได้รูปสวยเนี่ย เราก็ต้องเอารูปสวยๆนะคะ อย่างตอนที่ดิฉันกรอกลงไปใช้รูปนี้นะคะ แปะแปะในเว็บไซต์ แล้วก็ ใช้อีกรูปหนึ่งในการยื่นกับเจ้าหน้าที่ เราก็จะได้รูปนี้มารูปที่เราแปะในเว็บไซต์นะคะ ส่วนอายุวีซ่าของดิฉันได้ สอง ปี สิบ เดือนค่ะ ตัวนี้ขึ้นอยู่กับพาสปอร์ตของเรานะคะ เพราะว่าพาสปอร์ต หมดอายุภายใน สอง ปี สิบ เดือนเนาะ มันไม่ถึง สาม ปีนะคะ ราคาก็ พันเจ็ดร้อยเก้าสิบ เทเลค่ะ ตัวนี้เราก็ จะทำอยู่ที่จังหวัดอันตาเลียเขตคอนยักตือเนาะ เดินเข้าไป เดินเข้าไปตรงนี้เห็นไหมคะ ป้ายดำๆที่ ซ้ายมือจะเป็นประตูทางเข้านะคะ ส่วนตรงนี้สามีดิฉันกำลังเดินไปจ่ายเงินที่การเงินนะคะ เดินไปตรงนี้ พอจ่ายเงิน กลับมาปุ๊บก็มาเข้าตรงนี้เลยค่ะ ประตูสีดำๆแล้วก็ยื่นเอกสารทั้งหมดให้กับเจ้าหน้าที่ เจ้าหน้าที่ก็จะ รับเอกสารไปตรวจดูนะคะ พอตรวจเสร็จแล้วเราก็เขาจะให้เราเซ็นประมาณ สาม ที่ เซ็นเสร็จปุ๊บเขาก็จะมีกระดาษเล็กๆให้เรา กระดาษแผ่นเท่าโทรศัพท์นี่เลยค่ะ ให้เราเขาก็บอกว่าเสร็จแล้วให้มารอที่บ้าน เราก็กลับมารอที่บ้าน ก็ สี่ วันได้นะคะ ภายใน สี่ วัน ตัวนี้เร็วมากนะคะที่คอนยักตึ ส่วนเอกสารในการยื่นขอวีซ่าแต่งงานนะคะ เขาก็จะบอกใน เว็บไซต์นะคะ ที่เรากรอก เราก็จะต้องเตรียมเอกสารให้ครบเนาะ เสร็จแล้วเราก็ เขาก็จะนัดประมาณ สิบ สิบเจ็ด วันถึงจะได้คิวนะคะของดิฉัน คิวมายื่นเอกสารจริง แล้วก็พอยื่นปุ๊บก็จะได้การ์ดภายใน สี่ วัน อันนี้เร็วมากนะคะ วันที่เจ้าหน้าที่เขามา ส่งจดหมายเราต้องเอาอีกาเมตอันเก่าให้เขาดูด้วยนะคะ